ครับ ตอนนี้ก็เกม Five Nights at Freddy's ในคืนที่ 4 นะ งั้นมาเริ่มกันเลย กดไม่ติด โอเค เวลาเที่ยงคืน วันที่ 4 ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่อันตรายมาก น่าดู โอเค รอโทรศัพท์ก่อน ตึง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  เมื่อไหร่จะรับสายสักที ทุกคืนไม่มีโทรศัพท์เลย
Hello, hello.
เนี่ยมันโทรมาละ
Hey, wow, day four.
ฮัลโหล
I knew you could do it.
ง่าย นาย
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
นายเป็นยามใช่ไหมล่ะ
It's been a bad night here
ฉันจะบอก อะไรบางอย่าง วันนี้ไฟดับนะ
for me.
จุจุ ฟังไม่ทัน โอเค แบตจะหมดไฟดับ ตกใจเลย โอ้โห ยังไม่ทันเล่นอะไรเลย game over แล้ว มาอีกรอบนึง เวลาเที่ยงคืน ในวันที่ 4 โอเค วันนี้เมื่อกี้โดน วิ่งจ็อกกิ้งไป มา ไม่ประหยัดแบตแล้ว ต้องตรวจสอบความเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค มา ฟังมันพูดอีกครั้งหนึ่ง มันบอกว่า ห้ามให้แบตหมดเหรอ เป็ดไปไหน นี่ โอเค ส่องไฟเล่น ไม่มี ไม่ผิดปกติ โอเค ต้องประหยัดแบต โทรศัพท์ไม่เห็นรับสักที อ๋อ โทรศัพท์รับไปแล้ว นี่ อยู่นี่ โอเค ตายไปไหน ตายอยู่นี่ โอเค เปิดไฟเล่น ไม่มี ตรวจทุกกล้อง โอเค ไม่มีอะไร ประหยัดแบต ประหยัดแบต มันยังไม่มา โอเค ออกเต็มตัววิ่งแล้ว สักเมื่อไหร่กำลังจะออก มา ปล่อยเวลาผ่านไป เรากังวลกับฟ็อกมาก ฟ็อกซี่ที่ชอบวิ่งจ็อกกิ้งมาแถวนี้ เมื่อกี้ก็โดนมาแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห มากันแล้ว มาทั้งสองข้างเลย ตี3แล้ว โอ้โห เป็ดยา ไม่ต้องมาหายามเลย ไปไป กระต่ายยังไม่มา เป็ดก็ยังไม่ไป จะรอดไหมเนี่ย แบตเหลือ50แล้ว ไป รำคาญจริงเลย โอเค งั้นปิด โอ้วิ่งจ็อกกิ้งมา โอ้ไม่กลัว ปิดเลย มันเอาอีกแล้ว ปิด โอ้ย มาทั้งสองข้างเลย เปิด เปิด เปิดกล้องดู เปิดกล้องดูความเรียบร้อย โอเค เฮ้ย เหลือ26แล้วอะ น่าจะผ่านได้ น่าจะผ่านได้นะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ นี่ยังไม่ถึงตี 5เลยนะ เร็วตี 5ขอร้องเร็วเร็วเร็ว เล่นไปด้วยความกลัว แล้วก็มีเสียงอะไรออกมา ตี 5แล้ว น่าจะผ่านนะ โอเคกันปิด เฮ้ย โอ้ไม่ไปอ่ะ อันนี้ก็อีกคนนึง ปิด วิ่งจ็อกกิ้งแล้ว ทำไม ไฟดับเหรอ ขอร้อง6 โมง6 โมง6 โมง 6 โมง6 โมง6 โมง นะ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 เฮ้ย เฮ้อตายเลย เฮ้ย มา งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ และลาไปก่อน สวัสดีครับ